ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับในส่วนของ การเตรียมความพร้อมในเรื่องของ มาตรการในการที่จะป้องกัน และควบคุมในการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ ซึ่งในส่วนของโรงเรียน อนุบาลปัตตานี ได้เตรียมความพร้อมเนื่องจากในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าการแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แพร่กระจายไป ทั่วทั้งประเทศ ก็ส่งผลให้มีผู้ติดได้รับการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ในส่วนของโรงเรียนอนุบาลปัตตานี ก็ได้มีการเตรียมความพร้อม สำหรับนักเรียนที่จะกำลังที่จะเปิดเทอมในภาคเรียนที่ หนึ่งในระบบออนไซต์ ซึ่ง โรงเรียนได้คำนึง ถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครูบุคลากรและผู้ปกครอง ได้ทางโรงเรียนได้กำหนดแนวทาง มาตรการในการที่จะ เตรียมความพร้อมที่จะเปิดโรงเรียนอนุบาลปัตตานี โดยโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้คือหนึ่ง มาตรการก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนได้มีการประเมินตนเอง โดย ใช้ไทยสต็อกโควิดพลัส ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นตัวกำหนดในการที่จะประเมิน ในจำนวน สี่สิบสี่ ข้อ ซึ่ง ทางเรียนได้ประเมินตนเอง อยู่ในระดับสีเขียวซึ่งสามารถเปิดโรงเรียนได้ แต่โดยความเห็นของ ศูนย์ควบคุมของจังหวัด ได้ มีกำหนดการ เนื่องจากการแพร่ระบาดของ ไวรัส โควิด สิบเก้า ก็ทำให้โรงเรียนไม่ได้เปิดในระบบออนไซต์ ส่วน ซึ่งในการ ดำเนินการในครั้งนี้นะครับก็คือหนึ่งเรามีการประเมินไทย Stop โควิด Plus ตัวที่สองก็คือ นักเรียนครูและบุคลากรเนี่ยผู้ปกครองเนี่ย ก็จะต้องประเมินความเสี่ยงด้วยระบบไทยเซฟไทยด้วยนะครับก็คือทางเรียนก็ต้องขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในการที่จะประเมินตนเองก็คือ อย่างช้าในวันก่อนเปิดภาคเรียนตรงนี้นะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับ สำหรับในส่วนของโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเราก็ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพแวดล้อม ก็เป็นไปตามมาตรการป้องกัน ควบคุมนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับตอนนี้ก็คือเราก็คือโดยใช้ กระบวนการก็คือหกมิตินะครับก็คือในในมิติที่หนึ่งก็คือในเรื่องของด้านความปลอดภัย จากการแพร่ เชื้อโรคนะครับตัวที่สองก็คือในเรื่องของด้านการเรียนนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือในด้านการควบคุมถึงเด็กด้อยโอกาสนะครับแล้วก็ตัวที่สี่ ในเรื่องของด้านสวัสดิภาพในการคุ้มครองนะครับ ตัวที่ห้าก็คือในเรื่องของ ด้านนโยบายนะครับและก็ในส่วนตัวที่หกก็คือด้านการบริหารและการเงินนะครับ สำหรับมาตรการที่โรงเรียนอนุบาลได้เตรียมความพร้อมไว้ในระหว่างที่เปิดเรียนนะครับอันนี้ก็คือหนึ่ง ก็คือได้มีการกำหนดแนวทางในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อรองรับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับซึ่ง ขณะนี้โรงเรียนอนุบาลก็ไม่สามารถที่จัดการเรียนการสอนในระบบออนไซต์ได้นะครับก็ ทางโรงเรียนก็ได้มีการกำหนดรูปแบบในการที่จะจัดการเรียนการสอนนะครับในสำหรับในชั้นป .หนึ่ง นะครับเราก็ ใช้รูปแบบในเรื่องของการสอนก็คือเราใช้ จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับออนไลน์นะครับแล้วก็ในรูปของ วิดีโอนะครับแล้วก็ในรูปของ YouTube นะครับแล้วก็ในเรื่องของ On Demand นะครับซึ่ง จะเป็นการ ช่วยให้กับผู้ปกครองนะครับในการที่จะ เตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่า สิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการนะครับสำหรับในชั้นป .หนึ่ง นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนก็คือในเรื่องของกลุ่มภาษาไทยนะครับแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับตรงนี้นะครับ ซึ่ง เราก็ได้ดำเนินการครับใน ที่ผ่านมาก็คือในเรื่องก็คือ มอบเป็นก็คือ เป็น on hand นะครับก็คือในเรื่องของการมอบภาระงานให้กับนักเรียนนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือ สำหรับในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับเราก็ได้ก็คือ สิ่งที่ผู้ปกครองเป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็ ก็คิดว่าในเรื่องของการวัดประเมินผลในในช่วงที่ โรงเรียนไม่สามารถเปิดออนไซต์ได้นะครับก็ก็คือ มันเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนะครับในการที่จะ เมื่อนักเรียนได้เรียน ใน ระบบออนไซต์ต่อไปนะครับอันนี้ก็คิดว่าในส่วนของที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการก็คือก็มีการสอนชดเชยนะครับ หลังจากที่เราสามารถเปิดออนไซต์ได้ครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการวัดและประเมินผลเนี่ย ไอ้ ผู้ปกครองก็ไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของ การวัดและประเมินผลนี้ก็คือ โรงเรียนก็จะดูในส่วนของตัวชี้วัดนะครับในมาตรฐานของแต่ละวิชานะครับตรงนี้นะครับในการที่จะ มา วัดและประเมินผลนะครับโดยคำนึงถึงบริบทของ นักเรียนและผู้ปกครองนะครับในการที่จะ มาเป็นตัวชี้วัดนะครับในการวัดและประเมินผลนะครับ สำหรับในส่วนของ การป้องกันนะครับ โรงเรียนก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับในการในมาตรการป้องกันและควบคุมโรคนะครับของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับในระดับของโรงเรียนก็คือเรายึดในหกมาตรการหลักนะครับก็คือหนึ่งนะครับเมื่อนักเรียนเข้ามาอยู่ในโรงเรียน อนุบาลปัตตานีนะครับจริง นะครับก็คือ มาตรการตัวที่หนึ่งก็คือหนึ่งในเรื่องของการเว้นระยะนะครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับก็คืออย่างน้อยหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ นะครับในการที่จะป้องกันนะครับตัวที่สองนะครับก็คือการใส่หน้ากากนะครับตรงนี้นะครับ หน้ากากอนามัยนะครับตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงเรียนนะครับตรงนี้นะครับตัวที่สามนะครับก็คือล้างมือนะครับตรงนี้ก็คือเรามีให้ มีจุดสำหรับให้นักเรียนได้ล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยน้ำแล้วก็เจลนะครับแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับตรงนี้ก็อย่างน้อย ยี่สิบวินาทีนะครับในการที่จะ ล้างมือตรงนี้นะครับตัวที่สี่นะครับก็คือการ คัดกรองวัดไข้นะครับ เมื่อ เข้ามาประตูโรงเรียนนะครับก็จะต้องก็คือวัด ไข้ของนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามานะครับแล้วก็มีการซักประวัตินะครับแล้วก็ สังเกตนะครับในส่วนของ ผู้ที่เข้ามาในโรงเรียนอนุบาลนะครับ ไอตัวที่ห้านะครับก็คือลดการแออัดนะครับในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้ครับก็ในช่วงที่ ถ้านักเรียนได้อยู่ที่โรงเรียนนะครับเราก็จะคือวันนี้ก็คือลดไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยนะครับตรงนี้แล้วก็แล้วก็ที่มีจำนวน คนเป็นจำนวนมากนะครับตรงนี้ ตัวที่หกนะครับก็คือในเรื่องของมาตรการทำความสะอาดนะครับก็คือ บริเวณพื้นผิวสัมผัสนะครับตั้งแต่ เข้ามา ในบริเวณโรงเรียนแล้วก็ตั้งแต่หน้าห้องจนถึงในห้องนะครับแล้วก็หลังจากจัดกิจกรรมตัวนั้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องดำเนินการนะครับก็คือทั้ง ก่อน ปฏิบัติกิจกรรมและหลังปฏิบัติกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ช่วยให้กับนักเรียนในการป้องกันนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรการเสริมนะครับก็ ก็คือตัวที่หนึ่งก็คือ เน้นให้นักเรียนได้ดูแลตนเองนะครับตอนนี้รับดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติ ก็คือมีวินัยนะครับในการรับผิดชอบต่อตนเองนะครับตอนนี้ก็คือปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับตอนนี้ นะครับ ตัวที่สองครับก็คือในเรื่องของการใช้ช้อนกลางนะครับในการรับประทานอาหารต่างๆนะครับก็ เมื่อทุกครั้งที่มีการร่วมในการรับประทานอาหารนะครับสำหรับในส่วนของเรียนอนุบาลนะครับเราก็ มีอาหารกลางวันบริการเป็นให้กับนักเรียนนะครับเป็น ถึงห้องเรียนนะครับตรงนี้ก็ในเรื่องของการใช้ช้อนต่างๆนะครับแล้วก็ให้กินอาหารที่สุกใหม่ๆนะครับตรงนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ ให้มีการก็คือในเรื่องการลงทะเบียน ไทยชนะนะครับก็คือ ตามที่รัฐกำหนดนะครับตรงนี้ก็คือกำหนดด้วยแอปนะครับไทยชนะนะครับก็ก็คือในลงทะเบียนใน เข้าและออกนะครับอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ อันต่อไปนะครับก็คือสำรวจ ตรวจสอบนะครับบุคคล นะครับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงนะครับที่เดินทางมาจากพื้นที่ นะครับพื้นที่ เสี่ยงนะครับเพื่อเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการคัดกรองนะครับตรงนี้ก็โรงเรียนก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับตรงนี้ก็โดยให้คุณครูได้มีการสำรวจนะครับนักเรียนที่ เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ควบคุมได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่มีการกักตัวเองนะครับก็อย่างน้อยสิบสี่วันนะครับสำหรับในส่วนของนักเรียนหรือ ผู้ปกครองนี้ครับที่เราทางเรียนได้เน้นนะครับในการที่จะ ดำเนินการที่จะให้ไม่ให้การแพร่ระบาดในครั้งนี้นะครับ สำหรับในการช่วยเหลือของผู้ปกครองนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับที่ ที่โรงเรียน นะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้นะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของ ชุดเครื่องแบบนักเรียนนะครับก็จะ ก็ในเรื่องของเครื่องแบบต่างๆนะครับก็คือให้ ยกเว้นในเรื่องของการแต่ง เครื่องแบบนักเรียนนะครับได้ตามเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษานะครับตรงนี้แต่เราก็ต้องอาศัยระเบียบในเรื่องของว่าด้วย เครื่องแบบนักเรียนนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับในข้อสิบห้าและข้อสิบหกนะครับและก็ในส่วนของกฎกระทรวงต่างๆฉบับที่หนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยสิบนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพระราชบัญญัติลูกเสือนะครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ และกฎกระทรวงฉบับที่สี่นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับอันนี้ แล้วก็ระเบียบในเรื่องของการบริหารยุวกาชาดในเรื่องของการ เครื่องแบบยุวกาชาดนะครับตัวนี้นะครับซึ่ง ทางโรงเรียนก็ใน ในการที่จะ ในเรื่องของการแต่งกายนะครับในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับก็ ก็ ในส่วนอุปกรณ์นะครับก็สถานศึกษาก็จะในเรื่องงดคืองดหรือลดในการใช้อุปกรณ์นะครับที่เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครองนะครับตรงนี้นะครับก็ คิดว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเหล่านี้นะครับก็เราก็มาช่วยกันนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การบริหารจัดการนะครับในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับตรงนี้ในเรื่องของ การดำเนินการตามโครงการค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจัดการศึกษาตั้งแต่ อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในเรื่อง นะครับกรณีที่โรงเรียนต้องจำเป็นที่จะต้องมีในเรื่องการจัดซื้อหนังสือหลักสูตร ซึ่งนอกเหนือจากแปดกลุ่มสาระนะครับก็ ก็โรงเรียนก็จะพิจารณาตามความจำเป็นเท่านั้นเองนะครับและก็ใน และก็จะไม่เป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครองนักเรียนนะครับตรงนี้นะครับ ในเรื่องของการหลักสูตรต่างๆนะครับก็ในเรื่องของกิจกรรม นะครับกิจกรรมในหลักสูตรและก็กิจกรรมเสริมนะครับตรงนี้ก็โรงเรียนก็ ก็จะมีการชะลอหรืองดในส่วนของกิจกรรมนะครับ ที่จะต้องเรียกเก็บเงิน จากเพิ่มจากผู้ปกครองนักเรียนนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการจัดกิจกรรมกีฬาในเรื่องของกิจกรรมทักษะวิชาการพวกนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสอนเสริมครับตรงนี้ก็ทางเรียนก็จะลดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการก็คือลดในส่วนของชิ้นงานนะครับเนี่ย ที่จะ เพิ่มในเรื่องของค่าใช้จ่ายครับผู้ปกครองครับตรงนี้ก็ สิ่งที่โรงเรียนนะครับเพื่อที่จะช่วยไม่ให้ผู้ปกครองได้รับความเดือดร้อนนะครับก็จะเห็นว่าในการดำเนินการของโรงเรียนนะครับตรงนี้ก็คำนึงถึง ผู้ปกครองเป็นหลักนะครับในการที่จะช่วยบรรเทานะครับใน ในสถานการณ์โควิดเหล่านี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ การดำเนินการในชั้นของชั้นป .หนึ่ง นะครับ ก็จะมีการพบปะกับผู้ปกครองนะครับ นะครับซึ่ง ในชั้นป .หนึ่ง ในปีนี้ในสายชั้นป .หนึ่ง ก็จะมีทั้งหมด ก็คือจำนวนนักเรียนก็สองร้อยสี่สิบสามคนนะครับวันนี้นะครับ ก็ในส่วนของชั้นป .หนึ่ง นะครับก็จะมี มีเพจนะครับห้องเรียนป .หนึ่ง นะครับโรงเรียนอนุบาลนะครับก็คือเรียนในแปดกลุ่มสาระนะครับซึ่งเราก็จะมี เริ่มใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ซึ่งคิดว่าถ้าสถานการณ์ การแพร่ระบาดนะครับเชื้อ ของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าคิดว่าใน ลดน้อยลงนะครับก็คิดว่า สิ่งที่โรงเรียน ปรารถนาที่จะให้นักเรียนได้มาเรียนในระบบออนไซต์นะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนอนุบาลปัตตานีด้วยดีตลอดไปนะครับขอขอบคุณครับ